And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever you want in this only life, can we just be proud tonight?
สวัสดีครับ ผมก็อยู่ผม titiwatGamer ครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมจีบพี่แป้งครับ zbing z. ครับ ก็มาจีบพี่แป้งกันในเกมนะครับ ไม่ใช่จีบนอกจอแต่อย่างใดครับ ก็ผมเพิ่งไปเจอเกมนี้มาครับ ก็เลยมาลองเล่นกันเลยครับ โอเคครับ เราก็มาเริ่มกันเลยครับ กดเริ่มเกมไป สวัสดีครับ ที่ผมมาทำเกมจีบพี่ zbing z. เพราะไม่มีอะไรทำนะครับ ผมพยายามที่สุดแค่ถ้าไม่พอใจ ต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณกำลังเดินออกจากบ้านของคุณยายของคุณ เพราะเมื่อวานแม่กับพ่อของคุณได้ไปต่างประเทศ คุณเป็นนักแคสเกมมือใหม่ที่โดนพี่แป้ง zbing z. นัดไปแคสเกมด้วยกัน ซึ่งคุณก็ชอบดูช่องของเธอ คุณจึงรู้สึกตื่นเต้นมากๆ ระหว่างที่คุณเดินอยู่ คุณก็ได้พบกับพี่กิฟระหว่างที่ไปบ้านพี่แป้ง เพื่อแคสเกมกับเขา คุณก็เจอกับกิฟปุริ กิฟปุริ อ้าว ว่าไง titiwatGamer ได้ยินว่าจะได้แคสเกมกับพี่แป้งนี่ แคสกับพี่แป้ง แคสกับพี่แป้งดีๆแล้วนะ ขอโชคดีล่ะ ไปแล้วนะ แล้วพี่แป้งก็เดินจากไป หลังจากนัก หลังจากนัก หลังจากนั้นคุณก็ถึงบ้านของพี่แป้ง โอ้ แม่สาวน้อยในที่สุด ก็มาถึงสักทีงั้นขอเข้าไปเลยนะ พี่แป้งอยู่ไหนนาผมคงจะหาดูนะ ก่อนมีคำถามขึ้นมาว่าคุณจะไปที่ไหนครับ ระหว่างข้อแรกห้องน้ำชายในตำนาน คืออะไรห้องน้ำชายในตำนาน อันที่สองคือชั้นบนครับ ก็ผมขอเลือกก่อนครับ จะเข้าห้องน้ำก็กลัวเจองู แต่ถ้าเข้าไปหาอยู่ ก็กลัวเธอไม่มีใจครับ เออ ผมขอเลือกชั้นบนก่อนนะครับ โอเคครับ ได้ผ่าน คุณจะไปห้องไหน คุณจะไปห้องสีม่วง คุณจะไปห้องสีแดง คุณจะไปห้องสีชมพู ก็ผมจะไปห้องสีชมพูนะครับ ก็กดสีชมพูไปเลยครับ ว่าไง มาเกือบไม่ทันแล้วนะ ฉันเกือบอัดไปแล้ว ทีหลังไม้เร็วกว่านี้หน่อยนะ ขอโทษนะครับพี่แป้งพอดีผมหลงทางนะครับอือหือโอ้แม่สาวน้อย หันเรามาเริ่มอัดอาร์คกันเลยดีกว่านะ ครับพี่แป้ง แล้วจากนั้นพวกคุณก็แคสเกมกันอย่างมันๆครับจนถึงเวลากลับบ้านของคุณ หลังจากนั้นพี่แป้งก็พาคุณมาส่งถึงที่บ้านครับ เพราะกลัวว่าคุณจะหลงทางอีกครับ ฉันส่งแค่นี้นะ ฉันไปก่อนแล้วนะ พรุ่งนี้ต้องไปลงเองอีก บายครับ จุดจุดจุดเด็กจุดเด็กกู แล้วคุณก็เดินจากไป เช้าวันถัดมาโรงเรียนของคุณ คุณเดินชนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอก็คือ ขอโทษค่ะ ผมก็ขอโทษเช่นกันครับ อ้าว พี่แป้งเหรอ ครับ สวัสดีครับ นายเองเหรอ สวัสดีจ้ะ เสียงเรียนให้นักเรียนเข้าห้องก็ดังขึ้น นี่เสียงเข้าห้องเรียนเหรอครับ คิดว่าเสียงเรียกพระฉันข้าวนะครับเนี่ย งั้นผมขอตัวก่อนเข้าน้ำก่อนนะครับ ระวังเจองูนะ เฮ้ ฉันก็คงต้องไปเรียนด้วยแล้วนะ คุณกำลังเรียนอยู่จนถึงเวลาเลิกเรียน หลังจากที่คุณเจอพี่แป้งที่โรงเรียน คุณก็มาแคสเกมกับพี่แป้งทุกๆวัน หลังจากนั้นคุณก็สนิทกัน จนคุณกับพี่แป้งเล่นมาจนจะจบแล้ว แต่ทางมืดจนคุณมองไม่เห็น คุณจะไปทางไหน เพื่อให้พี่แป้งได้ชมคุณ คุณจะไปทางไหน ก็ผมจะไปทางซ้ายดูบ้างนะครับ นี่เก่งมากเลยขนาดพี่ยังเล่นนานกว่านี้เลยนะเนี่ย เก่งมาก ครับพี่แป้งพอดีผมเก่งนะครับ อย่าลืมนะครับว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบเราดิ เดี๋ยวพาไปหาแม่ครับเงี้ย ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ คุณจะไปเที่ยวที่ไหน เอิมคือผม คุณจะไปเที่ยวที่ไหน ไปไหนดีวะ รู้หรือเปล่าที่ยืนนิ่งๆอะเพราะเพราะหลงทาง แต่ที่ยืนข้างๆน่ะก็เพราะหลงเธอนะอือหือมุกเสียอีกแล้วอื้อหือ ไปร้านเกมดีกว่าครับพี่แป้งก็ชอบเล่นเกมครับ พี่แป้งไม่ชอบ เอ้า คุณเสียใจแล้ว คุณไม่ได้ไปแคสเกม เอ้า เป็นไงล่ะเนี่ย อือหือ สงสัยสายตาจะสั้นครับ ขาดแว่นโลกจะเบลอแต่ขาดเธอ โลกคงแตกครับ อือหือครับ อือหือ คุณจะไปเที่ยวที่ไหน ผมจะไปสวนสนุก คุณมาถึงสวนสนุกพร้อมกับพี่แป้งแล้ว พี่แป้งก็พูดอะไรสักอย่าง พูดอะไรล่ะ ฉันอยากจะเล่นชิงช้าสวรรค์ อ่ะ ไปกันเถอะ ครับครับ พวกคุณเล่นกันจนเหนื่อยจนถึงเวลากลับบ้านแล้วคุณจะซื้อของฝากให้พี่แป้งคุณจะซื้ออะไร ของฝากเหรอ ถ้าเป็นผมนะผมจะซื้อรังนกครับ ถ้ามองหารังนกให้เลือกแบรนด์ แต่ถ้าอยากหาคนเป็นแฟนให้เลือกเรานะ <laughs> คุณจะซื้อรสไหนระหว่างคิดแคทไอพี่แป้ง เดี๋ยวนะ คิดแคทรสมันฝรั่งทอดมีด้วยเหรอเนี่ย สตรอเบอรี่ชาเขียว พี่แป้งก็คงชอบสตรอเบอรี่นะครับ กดไปเลย อ่า เห็นยังครับผมเลือก เห็นยังครับผมเลือกถูกครับ และพี่แป้งก็รับไว้ด้วยความเต็มใจ และพวกคุณก็กลับบ้าน ได้กลับบ้านแล้วเย่ ผ่านมาจากนั้นห้าปี อือห้าปีแล้วเหรอ คุณและพี่แป้งก็เรียนมหาลัยจบ และพวกคุณก็สนิทจนมีความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนและคบกัน คุณได้ไปบ้านคุณแป้ง แต่บ้านนั้นมืดมาก ซึ่งเป็นวันวันเกิดของคุณโดยที่คุณไม่รู้เลย คนอะไรครับไม่รู้วันเกิดตัวเองครับ แล้วไฟก็สว่างขึ้น สุขสันต์วันเกิดนะ ขอบคุณครับผมพี่แป้ง อือหือ คุณจะพูดว่าอะไร คุณจะพูดว่าอะไร เอิ่มผมจะพูดว่าอะไรเดีย พูดถึงไข่เจียวได้ไง พูดถึงเมนูไข่ก็ต้องไข่เจียว แต่ถ้าพูดถึงรักเดียวก็ต้อง พูดถึงผมนะอืม ผมจะพูดว่าผมปะปะผมผมชอบคุณกับไปละบาย เดี๋ยวนะ ถ้าเราไปละบายใครจะบ้าไปละบายครับ ผมชอบคุณสิ นี่ไง ฉันก็ชอบเธอนะ จะตอบว่าอะไรอ่ะ ไม่ว่ะ อันนี้มันแรงไปแล้วเปล่า ได้สิครับ อันนี้ไปเลย เอ้า ไม่ได้ มันคือความฝันกรรม โทษงับทำร้ายจิตใจ เอ้า แล้วมึงให้คุณเล่นทำนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ความฝันเลยเนี่ย ไม่นะ อุ้งผมเกือบออกเกมมาแล้ว คิดว่าเป็นความฝันจริงๆครับ คิดว่า game over บ้าไปเลย อ้าว สวัสดีครับพี่แป้ง ครับ ปีนี้พี่อยู่มหาลัยปีที่เท่าไหร่แล้วเหรอครับ ปีที่ห้าจ้ะ ผมปีสามครับ ทำไมพี่อายุเยอะจัง <laughs> ฉันว่าพวกเราไปเรียนก่อนดีกว่านะ มีสัญญาณให้เข้าห้องเรียนอีกแล้วนะ เอิ่ม ผมยังไม่ได้ได้ยินเลยนะครับ หลังจากนั้นคุณก็เข้าไปในห้องตอนเย็น คุณโดนนัดมาแคสเกมกับพี่แป้งอีกแล้ว คุณจะไปไหม ดูผลงานของคุณ ความจริงจะให้พักดูคลิปก่อน ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ ถ้าโดนก็ซิบชิบหายเลยเหรอ ไม่ดูดีกว่า จะไปไหม อืม ตอนนี้อากาศดีมากเลยครับ ฝนไม่ตกครับ ถ้ารอฝนตกก็ต้องรอเวลา แต่ถ้ารอเธอหันมาต้องรออะไรครับ ไม่เกี่ยวอะไรเนี่ย ข้อแรกคือไม่ไปโว้ย เบื่อ ไปสิ รออะไรล่ะ ข้อสอง ไม่ไปเพราะมีการบ้าน เขาชวนไปแคสเกมแล้วก็ต้องไปสิ รออะไรล่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะฝันอีก อย่าบอกนะ นี่มัน YouTube เดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์หรอก บ้าหรือเปล่า Enter สิ ขอโทษนะครับ ผมต้อง Enter ไปครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ช่องปลิวครับ ไม่ได้แล้ว นี่อะไรครับ อ๋อ ใส่เครดิต คลิปเมื่อกี้มาด้วยครับ เผื่อคนที่กดข้ามครับ คนสร้างเกม ฉลาดมากเลยครับ หลังจากนั้นที่บ้านของคุณ เออนี่บ้านผมเหรอครับ อืม คล้ายๆกับบ้านพี่แป้งเมื่อก่อนหน้านี้เลยครับ อ๋อ พอดีขี้เกียจหารูปครับ ขอโทษทีครับ คนสร้างเกมบอกไว้ อืม เมื่อไหร่เราจะเรียนจบนะ จะได้ขอแต่งงานกับพี่แป้ง เพราะเราชอบพี่แป้งมาก แต่เราก็ต้องเรียนเก่งด้วยสินะ เสียงคนแปลกหน้าเรียก ใครมาเรียกวะ จะเปิดประตูไหม คนแปลกหน้าเป็นปกติแล้วเราก็ต้องไม่เปิดประตูสินะครับ แต่ถ้าเปิดไป เซฟก่อน <laughs> เปิดไปคนแปลกหน้าจะเจออะไรลองเปิดไปดูครับ คุณตาย เอ้าโคนันใช่หรือเปล่า เอ้าไอ้เหี้ย ไม่ซ้ำเลย ก็มาต่อนะครับ จะเปิดประตูไหมครับ เมื่อกี้ผมเปิดไปเจอโคนันครับ มันบอกว่าคนหน้าแปลก เอ้ย คนแปลกหน้าครับ แต่ผมว่าไม่แปลกหน้าแล้วครับ เมื่อกี้โคนันเต็มๆเลยครับ โคนันในร่างใหญ่ครับ ร่างใหญ่ ร่างใหญ่ ไม่ใช่ครับ ร่างคนใหญ่ๆ คนเอิมเออ เออ ช่างมันเถอะครับ ผมจะไม่เปิดครับ เมื่อกี้เปิดไปแล้ว คุณรอดจากโจร หลังจากนั้นหนึ่งเดือนโจรเข้ามาหาคุณ และก็พยายามจะฆ่าคุณ โคนันหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ขออภัยครับแต่หน้ามันเหมือนเลยโคนัน มั้งไอตัวนี้มันจะมาเมื่อ ไอโคนันตัวนี้มันไปที่ไหนมีคนตายที่นั่นครับไม่รู้ใช่หรือเปล่าครับหรือว่าเป็นใครครับผมได้ดูการ์ตูนด้วยครับ เล่นแต่เกมไม่ได้ดูการ์ตูน ฮ่าฮ่าฮ่าจอมโจรคิดถึง กลับมาโอเค ฮ่าฮ่าฮ่า คุณจะทำอะไรเอิ่มอะไรดีอะ เสียฟอร์มเราไม่แคร์เสียแกเราไม่ยอมครับ จังหวะนี้ผมต้องฆ่ามันซะ เดี๋ยวผมก็ติดคุกหรอกเก็บก่อนแม่มเดี๋ยวมันก็ <laughs> ผมได้สายเหลืองเอาโทรหาตำรวจสิ ขวดตำรวจเอ้ยขวดตำรวจเอ้ยไม่ใช่ตัวตัวตัวเอ้ยคุณตำรวจ ขวดตำรวจเอ้ย ขวดตำรวจเอ้ย คุณตำรวจครับโจรมาครับจับมัน ได้ครับไหนตำรวจล่ะ โฮมบ้านมาจากไหนวะเออกูก็ถามมาจากไหน โจรแล้วมันจะบอกทำไม พอพอเข้าเรื่องต่อดีกว่า ขอบคุณมากครับที่ช่วยบอกให้พวกเรารู้นะครับ คุณงั้นผมกลับก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ ชิ โดนจับ ฝากไว้ก่อนเถอะ นี่เสียงโจรเหรอเนี่ย เสียงมันบากิวเลย ดีนะเกือบตายแล้วไง ไม่รู้หรอกว่ากูตายไปแล้วก่อนหน้านี้ <laughs> เฮียเล่นเปิดผิดไปเปิดเปิดประตูโดนยิงตายเฉยเลยเกือบตายอะไรตายไปแล้วก่อนหน้านี้เล่นหน่อยเอาครับ ตัดฉากมาที่โรงเรียนมาต่อไป นี่เธอเป็นอะไรตรงไหนบ้างไหมเนี่ยฉันเป็นห่วงแย่เลยได้ข่าวว่ามีโจรไปที่บ้านเธอเหรอ ฉันเป็นห่วงแย่เลยได้ข่าวว่ามีโจรไปที่บ้านเธอสินะ ไม่เป็นอะไรหรอกครับไม่ต้องเป็นห่วง แล้วโจรโดนจับยัง โดนแล้วครับ นี่อะไร ก็อันนี้พวกเพื่อนของเราครับมาชวนเราเล่นเกมกับพี่แป้งด้วยครับแต่มันไม่เสียเงินครับ ซึ่งมันน่าด้านมากครับ ผมกับพี่แป้งเลยตอบไปว่าเล่นสิ หลังจากนั้นก็เล่นกันจนถึงเวลาเรียนและถึงเวลากลับบ้าน วันนี้ฉันว่างนะแล้วก็หยุดเรียนด้วยล่ะ จะไปไหนกันดีล่ะ ไปไหนจะไปไหนดี คงไม่ไปห้องน้ำชายในตำนานอีกแน่นอนครับจะไปด้านนอกครับเผื่อได้ไปกินข้าวครับ เข้าไปในใจเธองอ ทุย ด้านนอกนี่ ด้านนอกแล้วกันว่าแต่จะไปที่ไหนดีล่ะ อืมจะไปที่ไหนล่ะ ไปญี่ปุ่นกันพอปิดเทอมอยู่นี่ ได้สิครับเดี๋ยวผมเงินผมจ่ายเองนะครับนานทำเป็นรวยครับเอิ่มคืออ่อยคืออะไรไม่รู้แต่ตอนนี้บ้านไม่มีใครอยู่ประตูก็ไม่ได้ล็อกนะครับอือหือ ไม่ต้องเดี๋ยวพี่จ่ายเองดีกว่านะอย่าเถียง ก็ได้ครับ แน่พูดด้วยทำเป็นขึ้นเสียงเดี๋ยวก็จับขึ้นเตียงซะเลยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้โทษครับโทษโทษโทษ โอ้มาถึงที่ญี่ปุ่นแล้ว โอ้แม่สาวน้อยนี่ญี่ปุ่นหรือไงดอกซากุระสวยงามมาก พี่เป้งเย่เย่มาถึงญี่ปุ่นแล้ว ว่าแต่วิวสวยดีจังเลยนะครับ ขอโทษครับภาพไม่ชัด อืมครับขอบคุณครับ มาซื้ออาหารกันดีกว่า ฉันหิวแล้วนะ หันซื้ออาหารกินกันดีกว่าครับ อยากกินปลากระป๋องก็ต้องเปิดฝา อยากได้สามีไว้คอยซักผ้าก็ต้องเปิดใจนะครับ อือหือมุกเสียอีกแล้ว ครับ <laughs> หลังจากนั้นก่อนปิดเทอมเจ็ดวัน พวกคุณก็ได้ไปเที่ยวอะไร สบายจังเลย เนื้อเรื่องจะมีต่อ อี พี สอง จบแล้วเลยเนี่ย อย่าจบนะ ยังไม่จบทีนะ ยังมี อี พี สอง อ้าว จบแล้วหรือเนี่ย ก็วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ของผมนะครับ ส่วนคลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดออกไปก็ต้องขออภัยด้วยครับ บางอันสร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยครับ เราอาจจะไม่ดี เราอาจจะไม่น่ารัก แต่ถ้าเธอลองเข้ามาทัก เธออาจจะรักคนไม่ดีนะครับ จัดมุกเสี่ยวก่อนจบคลิปด้วยครับ แต่ขอบคุณที่รับชม โอ้แม่สาวน้อยจับมือครับผม กด